ครับผมนายเอกรัตน์อวยพรครับรับเหมา เกี่ยวกับงานเกษตรทุกชนิดครับทำงานขุดร่องขุด จอมทุเรียนขุดสาทุกชนิดแล้วก็รับเหมาปรับพื้นที่เกี่ยวกับงานเกษตรและงานเหมาทั่วไปครับ ผมเห็นทางเพจและผมติดต่อเข้าไปทางเพจบริษัทครับ ก็เขาก็แนะนำครับแนะนำว่ารถมันใช้ดีอะไรแบบนี้มันก็ประหยัดขึ้นมาเยอะครับการขุดนะครับแรงขุดได้ดีขึ้นครับงานหินงานอะไรขุดได้สู้หินสู้ ทุกประเภทงานนะครับ ประทับใจครับรู้สึกว่ารถมีการประหยัดน้ำมันมากขึ้นเร็วขึ้นและแรงขึ้นครับสมรรถนะของรถดีขึ้นครับดีเยี่ยมครับ
สำหรับ SUMITOMO 210 ก็ใช้งานดีครับ เร็วแรงประหยัดน้ำมันครับ แล้วก็ใช้งานห้องคนขับสะดวกสบายมากครับ การทรงตัว การไต่ทางลาดชันกำลังเวลาเจองานหิน งานดินเหนียวเหนียวงานดินหนืดก็ผ่านไปได้ครับ เพราะว่ารถกำลังแรงมากครับ การใช้งานคล่องตัวครับที่สะดวกสบายก็เด่นๆ ก็จะเป็นปั๊มดูดน้ำมันครับ หน้างานที่ยากที่สุดก็จะเป็นงานดินหล่มครับ แต่ว่าก็ผ่านไปได้ เพราะว่า เครื่องแรงปั๊มแรงตัวเดินแรงครับ
เซลล์ก็ให้แนะนำดีครับพี่การติดต่อการบริการอะไรก็ดีครับหลังการขายอะไรก็บริการดีครับการซ่อมบำรุงช่างก็มา service อยู่ตลอดครับพี่ไม่มีบกพร่องครับมาก่อนกำหนดเลยมาทุกรอบครับจะว่าได้คือบริการดีครับยังไม่เคยมีเลยครับในปัญหาในคันนี้ตั้งแต่ใช้มาใช่ครับไม่เคยมีปัญหาก็จะแนะนำจากการที่ผมได้ใช้จริงเนี่ยครับว่ามันเป็นยังไงบ้างในสมรรถนะของรถคันนี้ ก็จะแนะนำตามข้อมูลตามความเป็นจริงนะครับผมใช้ SUMITOMO SH210 ลักษณะเด่นนะครับมันเร็วครับเร็วแรงเร็วแรงอึดทนครับใช้แล้วอึดถึกทนครับสู้สมรรถนะทุกพื้นที่ของงานที่ว่าได้รับทำครับ SUMITOMO เร็วแรงประหยัดคันนี้ใช่เลยครับ
SUMITOMO ร้อยได้แรงสุดยอดครับ
Lead way lead to the best.
Leadway Lead to the best.